สวัสดีค่ะ ดวงชะตาพาเพลิน by AumTharinee โดยแม่หมออั้มธรรมะธาโรต์วันนี้ชวนทุกคนมาดูดวงกันนะคะ topic ในวันนี้นะคะก็คือ ความรู้สึก ที่ เขาคนที่เป็นคนคุยของคุณอะเนาะนะมีต่อคุณช่วงนี้เป็นยังไงนะ สิ่งที่คุณคิด กับความเป็นจริงนะมันเป็นอย่างไรนะเดี๋ยววันนี้มีไพ่ให้เลือกทั้งหมด4กองด้วยกันนะคะอ่ะเดี๋ยวมีไพ่ให้เลือกทั้งหมด4กองนะกองที่1กองที่2กองที่3แล้วก็กองที่4ก่อนที่จะเลือกไพ่เนาะทำสมาธิกันก่อนนะจ๊ะเพื่อความแม่นยำหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตารู้สึกสดชื่นค่ะ หายใจออกยาวรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเนาะหรือจนกว่าจะรู้สึกสบายใจนะจ๊ะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆเคลื่อนลมหายใจมาอยู่ที่หว่างคิ้วค่ะ หายใจออกยาวๆส่งกระแสจิตผ่านดวงตาที่3ออกไปสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าเกิดรู้สึกโอเคแล้วหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดนะในหัวข้อก็คือความรู้สึกของคนคุยของคุณในตอนนี้ ช่วงเนี้ย เขามีความรู้สึกยังไงต่อคุณนะคะสิ่งที่คุณคิดกับ ความเป็นจริงเนาะอ่ะ1 2 3หรือ4หากคุณยังรู้สึกสับสนอยู่เนาะลองทำสมาธิอีกสักรอบหนึ่งค่ะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับหลับตาค่ะ หายใจออกยาวๆรู้สึกผ่อนคลายสัก3ลมหายใจเช่นเดียวกันหรือจนกว่าจะรู้สึกตั้งมั่นเป็นสมาธินะ หากคุณยังรู้สึกไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่กดพอสทำต่อไปเรื่อยๆนะคะแต่สำหรับใครที่รู้สึกโอเคละนะหายใจเข้าลึกๆพร้อมกับลืมตาค่ะ แล้วก็เลือกกองไพ่ที่รู้สึกดึงดูดใจคุณมากที่สุดอีกสักรอบหนึ่งนะกองที่1 2 3หรือ4นะคะในหัวข้อย้ำอีกทีความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณช่วงนี้นะเขาที่ว่าก็คือคนคุยเนี่ยนะช่วงนี้คุณคุยกับใครอยู่มากเป็นพิเศษหรือรู้สึกดีกับใครนะมาดูกันว่าสิ่งที่เขาคิดนะสิ่งที่เขารู้สึกกับคุณนะมันความเป็นจริงยังไงคุณรู้สึกยังไงแล้ว ความเป็นจริงมันเป็นเช่นไรบ้างเนาะ1 2 3หรือ4นะ คุณยังสับสนอยู่ลองทำสมาธิอีกสักรอบ2รอบถ้ารอบ2รอบแล้วก็ยังสับสนแสดงว่าพลังงานของคุณอาจจะมีมากกว่า1กองก็ได้ให้ฟังคำนายมากกว่า1กองไปเลยแต่ถ้าเกิดคุณเด็ดเดี่ยวก็สามารถเลือกกองเดียวได้ใครที่ยังคิดเลือกไม่ได้เนาะ กด pause นะแล้วก็ทำสมาธิต่อ อีกสักรอบสองรอบก็ได้ใครที่ยังเลือกไม่ได้ก็เดี๋ยวกด pause ส่วนใครที่เลือกได้แล้วเดี๋ยวเรามาฟังทำนายกันไล่ไปทีละกองนะเริ่มจากกองที่1ตามด้วยกองที่2 3และ4ตามลำดับแบบนี้ไปฟังทำนายกันเลยจ้า มาค่ะเริ่มต้นกันที่กองที่1นะอ่ะมาดูกันนะว่าคนที่ คุณคุยอยู่นะตอนนี้เขามีความรู้สึกอย่างไรต่อคุณก่อนอื่นขอดูพลังงานของคุณก่อนว่าคุณคิดว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะขอดูพลังงานของคุณก่อนว่าคุณคิดว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างเอาจริงๆคุณก็รู้สึกได้นะ ว่าเขาก็รู้สึกดีๆกับคุณเนาะนะคะมีความปรารถนาดีมีความเป็นห่วงเป็นใยอะไรต่างๆแต่ดูเหมือนกับว่าบางทีคุณก็อาจจะสับสนเหมือนกันคือมันเหมือนกับว่าจริงๆแล้วเขาทำดีกับคุณหลายสิ่งหลายอย่างเหมือนกันนะแต่ว่าคุณอาจจะยังสับสนอยู่นะไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเขารู้สึกดีกับคุณจริงไหมหรืออะไรต่างๆก็แล้วแต่เนาะ มันอาจจะทำให้คุณสับสนนิดนึงนะแต่คุณก็จริงๆแล้วคุณดูรู้อยู่นะว่าเขารู้สึกดีกับคุณอ่ะก็ขอความเป็นจริงหน่อยนะว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณช่วงเนี้ยจริงๆมันเป็นอย่างไร ดูจากพลังงานตรงนี้ เขาแคร์คุณมากกว่าที่คุณคิดอีกนะถ้าดูจากพลังงานตรงเนี้ย ต้องบอกเลยว่า ความรู้สึกของคุณมันไม่ผิด เขาเรียกว่าแม่นยำ ความรู้สึกของคุณนะมันค่อนข้างแม่นยำคุณรู้อยู่แล้วว่าเขารักคุณและดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่า เซนส์ของคุณนะมันถูกต้องแล้วความรู้สึกของคุณนะมันถูกต้องที่สุดแล้วที่คุณคิดหรือว่ารู้สึกหรือสัมผัสได้ว่าเขารักคุณมากใช่ค่ะเขารักคุณมากและเขารักคุณมากกว่าที่คุณคิดอีกเพราะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าเขามีความแคร์ความรู้สึกคุณมากนะนึกถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะแล้วก็มีความห่วงใยคุณมากๆด้วยเพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในช่วงเวลาเนี้ยมันคือความนึกถึงความคิดถึงความเป็นห่วงเป็นใยความแคร์ความใส่ใจนะ ความกังวลใจเกี่ยวกับคุณคือดูเหมือนกับว่าโฟกัสของเขาช่วงเวลานี้มันคือคุณเลยนะซึ่งคุณก็รู้ตัวดีอยู่ว่าเขาอ่ะมีความแคร์มีความใส่ใจหรือสนใจคุณมากนะและแน่นอนว่าเซนส์ของคุณความรู้สึกของคุณนะมันถูกต้องและแม่นยำที่สุดแล้วค่ะหากคุณรู้สึกว่าหรือว่ามีความเชื่อว่าเขารักคุณมากๆก็ต้องบอกเลยว่าใช่ค่ะเขารักคุณมากๆหากคุณรู้สึกหรือรับรู้ได้ว่าเขาอ่ะ มีความใส่ใจหรือว่ามีความสนใจ มีความแคร์ความรู้สึกคุณมาก ก็ต้องบอกเลยว่าใช่ค่ะ เขามีความแคร์มีความใส่ใจและสนใจคุณมาก เหมือนกับที่คุณรู้สึกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า sense ของคุณความรู้สึกของคุณที่คุณรู้สึกว่าเขารักคุณมากเนี่ย มันถูกต้องแล้ว เพราะเขารักคุณมากจริง ๆนะใครแล้วคำนายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ มาค่ะต่อกันที่กองที่2มาดูกันว่า ความรู้สึกของเขาคนที่คุณคุยอยู่ช่วงเนี้ยที่มีต่อคุณอ่ะเป็นอย่างไรนะคะอ่ะ เอาความจริงกับสิ่งที่คุณคิดนะมาดูกันว่าเทียบกันว่าเป็นอย่างไรก่อนอื่นดูพลังงานความคิดของคุณก่อนละกันเนาะว่าเขาคิดว่าคุณคิดยังไง ดูจากพลังงานตรงนี้ คุณดูรู้สึกเหมือนคุณอยากจะตัดเขาแล้วเลย <laughs> หรืออาจจะรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ค่อยคุณอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเขาไม่ค่อยสนใจคุณเท่าไหร่จนทำให้เขาให้คุณรู้สึกแบบอยาก จะนิ่งเงียบบ้างเหมือนกันนะถ้าดูจากพลังงานตรงเนี้ย อาจจะมีคำพูดการกระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจกับเขาก็ได้หรือเขาอาจจะทีท่านิ่งเงียบเฉยจนคุณอาจจะรู้สึกไม่โอเค ขอดูพลังงานหน่อยว่าความคิดของเขาความจริงแล้วเนี่ยความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณมันเป็นอย่างไร ขออีกสักหนึ่งใบแล้วกันค่ะเพื่อความชัดเจน ดูจากพลังงานตรงนี้เนาะ คือต้องบอกว่าคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแคร์ความรู้สึกของคุณเลยเนาะ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่า เขาอาจจะมีคำพูดหรือการกระทำอะไรบางอย่างของเขาเนาะที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจและคุณอาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยแคร์คุณเลยหรือไม่ค่อยสนใจคุณเลยนะ ซึ่งถ้าถามว่าความรู้สึกที่เขามีให้ต่อคุณจริงๆแล้วเนี่ยความจริงแล้วเป็นอย่างไรต้องบอกจริงๆแล้วเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะ และเขา มันอาจจะเป็นความอาจจะเป็นนิสัยของเขาหรือเป็น character ของเขาที่เขาเป็นอยู่แล้วคือเขาอาจจะเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยใส่ใจรายละเอียดอะไรต่างๆแต่ถามว่าเขารู้สึกดีกับคุณไหมเขาก็รู้สึกดีกับคุณนะแล้วก็มีความรู้สึก เป็นห่วงเป็นใยคุณด้วยหรือเวลาที่คุณรู้สึกไม่โอเคไม่สบายใจเกี่ยวกับเรื่องของเขาอะเอาจริงๆเขาก็พยายามที่จะปรับปรุงแก้ไขเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่นะหรือพยายามที่จะทำให้มันดีขึ้นแต่เขาเป็นคนที่แบบเหมือน การรับรู้ค่อนข้างจะช้าหรืออาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะเพราะนั้นถ้าเกิดว่าเราไม่พูดตรงๆออกไปว่าเราโอเคไม่โอเคอะไรอะดูเหมือนเขาก็จะไม่ค่อยรู้เท่าไหร่แต่ถามว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในช่วงนี้เป็นยังไงเขาก็ยังรู้สึกดีกับคุณนี่แหละนะแต่เขาก็อาจจะโฟกัสชีวิตตัวเองเยอะหรืออาจจะทำอะไรตามใจตัวเองหรือว่าอาจจะขาดการ ใส่ใจรายละเอียดไปนิดหนึ่งเท่านั้นเองแต่ก็ยังรู้สึกดีกับคุณอยู่นะ แต่ก็อาจจะยังรักอิสระหรือยังอยากทำอะไร ทำตามใจตัวเองโดยที่อาจจะลืมนึกถึงหรือคิดถึงความรู้สึกของคุณอยู่บ้างอาจจะเป็นลักษณะประมาณนี้เนาะเพราะนั้นถามว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณช่วงนี้เป็นยังไงก็ยังรู้สึกดีเหมือนเดิมแต่ก็อาจจะ จดจ่อเรื่องตัวเองเยอะหรือว่าอาจจะโฟกัสตัวเองมากกว่านะก็เลยอาจจะทำให้บางครั้งบางทีมีคำพูดการกระทำอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจไปบ้างเท่านั้นเองเนาะใครสบายใจรับไปใครไม่สบายใจนะก็ฟังเป็น guideline เป็นแนวทางจะได้รับรู้ว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับเราเนาะประมาณนี้นะคะอ่ะกองที่2จบไปเดี๋ยวไปเกาะต่อกันที่กองที่3ไปฟังคำนายกันเลยจ้า มาค่ะต่อกันที่กองที่3นะมาถึงกองที่3กันแล้วมาดูกันสิว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรสิ่งที่คิดกับความเป็นจริงเป็นอย่างไรก่อนอื่นขอดูพลังงานความคิดของคุณก่อนนะว่าคุณคิดว่าความรู้สึกที่เขามีต่อคุณช่วงนี้เป็นอย่างไร ดูเหมือนกับว่าคุณก็ยังดูเขาไม่ออกเลยเนาะ นะ คุณอาจจะรู้สึกว่าดูเขาไม่ออกเลยว่าเขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณ ดูไม่ออกดูแบบ หรือคุณอาจจะมองว่าเขาแบบว่าทำดีอย่างนี้กับทุกๆคนหรือเปล่าอะขอดูพลังงานความจริงเนี่ยค่ะว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณช่วงนี้เป็นอย่างไรอู้ตายแล้ว นี่ จะบอกว่าอย่างนี้ค่ะ คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้สนใจอะไรคุณหรืออาจจะไม่ได้คิดอะไรกับคุณใช่ไหมแต่ต้องบอกเลยนะว่าเขาดูมีใจรักใคร่คุณค่อนข้าง หนักหน่วงเลยทีเดียวนะโอ้ นะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้สนใจคุณหรือไม่ได้รักคุณหรือว่าไม่ได้มีใจให้กับคุณหรือว่าไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษให้กับคุณเนาะแต่ต้องบอกเลยดูเขาอะ ดูเขามีความรู้สึก ดีๆกับคุณอย่างลึกซึ้งเลยนะขอซ้ำอีกทีนึงนะคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรกับคุณหรืออาจจะไม่ได้รักคุณหรือไม่ได้มีใจให้กับคุณแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าคุณคิดผิด เพราะความจริงแล้วเขารักคุณเขามีใจให้กับคุณแล้วต้องบอกเลยว่าเขาดูมีความรัก ให้กับคุณแบบลึกซึ้งด้วยนะโอ้ เขามองคุณเป็นคู่ชีวิตนะว้ายดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะว่าความคิดของคุณมันไม่ถูกต้องทั้งหมดนะคุณอาจจะรู้สึกว่าดูเขาออกยากจังเลยดูเขาไม่ค่อยออกเลยเขาดูแบบ เหมือนไม่ค่อยสนใจคุณหรือว่าอาจจะรู้สึกว่าคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้ชอบคุณไม่ได้มีความรักให้กับคุณหรือว่าไม่ค่อยสนใจไม่ค่อยใส่ใจคุณใช่ไหมแต่ความจริงต้องบอกเลยมันตรงกันข้ามอ่ะ เพราะดูเหมือนกับว่าเขามีความหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้ในตัวคุณ มีใจให้กับคุณ มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณนะ แล้วมองคุณในแง่ที่แบบเป็นคู่ชีวิต เป็นคนที่อาจจะเป็นคนที่ตรงสเปคเขาทุกอย่างก็ได้นะคือดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยว่าบางครั้งบางทีทีท่าที่เขานิ่งๆเงียบๆเฉยๆเขาอาจจะเขินก็ได้ หรืออาจจะแสดงออกไม่เก่ง หรือว่าแสดงออกไม่เป็นก็ได้ หรืออาจจะเก็บทรงอยู่ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน แต่ต้องบอกเลยว่าความรู้สึกที่เขามีให้กับคุณนะ ช่วงนี้คือเขารู้สึกดีกับคุณมากๆ แต่แค่ไม่ได้แสดงออกนะทีท่าที่เขาแสดงออกอาจจะ ตรงกันข้ามนะ อาจจะดูทำเป็นนิ่งทำเป็นเงียบทำเป็นเฉยดูเหมือนกับว่าไม่รู้สึกรู้สาอะไรเลย หรืออาจจะไม่ได้สนใจไม่ได้รักไม่ได้มีใจ แต่จริงๆแล้วความจริงข้างในความรู้สึกภายในใจของเขา เขารู้สึกดีกับคุณมาก มีความหลงรักหลงใหลคลั่งไคล้ในตัวคุณเลยนะ มีความรู้สึกตกหลุมรักคุณเลย หลงเสน่ห์คุณเลยนะ มีความรู้สึกพิเศษให้กับคุณเลย แล้วมองคุณในแง่ของการพัฒนาความสัมพันธ์กันไปแบบในระยะยาวด้วยมองคุณเป็นคู่ชีวิตเลย หรือมีความตั้งใจที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กับคุณไปจนถึงการเป็นคู่ครองกันเป็นไปได้เช่นเดียวกันโม นะใครแล้วก็นายนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ มาค่ะกองสุดท้ายกันแล้วมาดูกันว่าเขานะคนคุยนะ ความรู้สึกที่คนคุยนะ ที่คุณคุยอยู่ช่วงเนี้ยเขามีต่อคุณช่วงเนี้ย เป็นอย่างไรนะสิ่งที่คุณคิดกับความเป็นจริงเป็นอย่างไรอ่ะก่อนอื่นขอดูพลังงานความคิดของคุณก่อนละกันว่าคุณคิดอย่างไรเนาะ ก็ดูชิลๆสบายๆเนาะเพราะนั้นความสิ่งที่คุณคิดก็คือตอนนี้มันอาจจะยังดูแบบ ชิลๆสบายๆราบรื่นราบรื่นนะ ไม่ได้มีอะไรหวือหวานะ ก็ดูมันไปเรื่อยๆเนาะความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นประมาณนี้นะแล้วความจริงเป็นอย่างไรขอดูพลังงานความจริงหน่อยโอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ สิ่งที่คุณคิดกับความจริงต้องบอกเลยว่ามันเหมือนกันนะคะ ดูจากพลังงานตรงนี้ หากคุณรู้สึกว่า เขารักและใส่ใจคุณหากคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดีมัน happy มันมีความสุขต้องบอกเลยว่าคุณคิดถูกแล้วค่ะเพราะว่าเขาก็คิดและก็รู้สึกเหมือนกันกับคุณ นะ ถ้าถามว่าเขารู้สึกเหมือนกันกับคุณไหมต้องบอกเลยเขารู้สึกเหมือนกันกับคุณนะคะเอ้ยนะดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยค่ะหากคุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันดีมัน happy มันมีความสุขเขาถูกต้องตามสเปคนะคุณถูกอกถูกใจเขานะตรงสเปค ของคุณนะ ก็ต้องบอกเลยคุณก็ตรงสเปคของเขานะหากคุณรู้สึกว่าคุณ happy มีความสุขที่ได้เจอเขาก็ต้องบอกเลยเขาก็ happy มีความสุขที่ได้เจอคุณนะหากคุณรู้สึกว่าคุณรู้สึกพิเศษกับเขามีความรู้สึกผูกพันกันเหมือนเนิ่นนานนานแสนนานก็ต้องบอกเลยเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณหากคุณรู้สึกคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลาก็ต้องบอกเลยว่าเขาก็คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาคิดถึงคุณ ในทุกช่วงเวลาของชีวิตโอ้ เพราะฉะนั้นดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยคุณกับเขาใจตรงกัน คุณรู้สึกกับเขาเช่นใด ต้องบอกเลยเขาก็รู้สึกกับคุณเช่นนั้นนะ ความรู้สึกของคุณมันแม่นยำและต้องบอกเลยว่าเป็นพลังงานเดียวกันเลยนะในช่วงเวลานี้นั่นเอง เพราะนั้นถ้าถามว่าความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณช่วงนี้ ในความคิดของคุณกับความเป็นจริงเป็นอย่างไร ก็ต้องบอกเลยสอดคล้องกันเต็มที่ เพราะว่าคุณมีความรู้สึกดีๆให้กับเขา เขาก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณ คุณรู้สึกพิเศษกับเขาและรู้สึกว่าเขาก็น่าจะรู้สึกเหมือนกัน ก็ต้องบอกเลยว่านี่คือความจริง เพราะเขาก็รู้สึก ดีๆกับคุณเช่นกันนะในช่วงเวลานี้นั่นเองเพราะฉะนั้นต้องบอกเลยว่า ความคิดถึงความรัก ความรู้สึกดีๆของคุณกับเขา มันตรงกัน มันพอดีกัน มันเป็นความรู้สึกเดียวกัน มีจิตใจที่ตรงกัน ความรู้สึก เหมือนกัน เพราะฉะนั้นคุณกับเขาต้องบอกเลยว่าช่วงเวลานี้ใจตรงกันสุดๆ ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณ ก็เป็นความรู้สึกเดียวกันกับที่คุณรู้สึกกับเขา คุณรู้สึกอย่างไรกับเขา เขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับคุณ คุณรู้สึกหลงรักหลงไหลคลั่งไคล้ในตัวเขา รู้สึกนึกถึงคิดถึงเขาอยู่ตลอดเวลา คิดรู้สึก ผูกพันกับเขา รู้สึก ผูกพัน รู้สึก แฮปปี้มีความสุขที่ได้เจอกัน ก็ต้องบอกเลยว่าเขาก็รู้สึกเช่นเดียวกันกับที่คุณรู้สึกกับเขาเหมือนกันในช่วงเวลานี้นั่นเองก็ นะใครแล้วนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะ เพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณนะคะ ยินดีด้วยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดหัวใจกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งกด see first กับหมอด้วยนะคะในทุกๆช่องทางเลยถือว่าเป็นค่าครูแล้วก็เป็นกำลังใจให้หมอในการนำคลิปดีๆต่อไปทุกคนเลยสำหรับวันนี้ไปแล้วขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างเบิกบานตื่นรู้แล้วก็ส่งพลังนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย